แนวนะฮะวันนี้เราก็จะไปดูอ่ารถไถนะครับเขามาไถอะไรกันนะฮะเนาะไปดูกันครับผมนะฮะป้าซอก็แต่งหน้าเสริมสวยนะฮะเนาะ <laughs> แซวหยอกๆนิดนึงนะฮะเนาะไปนะฮะเนาะอ้าวหลังจากกินข้าวเสร็จนะฮะไปกันเลยนะฮะอืมก็มีช่องช่องชมจันทร์นะพี่อ่าหนูนานะฮะเนาะพี่แดงชาแนลนะฮะ เอฟ ซี อ่ายืนใกล้ๆรถไถ เอฟ ซี อ้าว
นอกนั้นนอกจากเนาะ
อืมฮะ
แล้วแต่เราก็ได้
นี่นะ เอฟ ซี
ค่อยลงไหมเนาะอาจารย์
พี่ๆเขาก็มาดูรถไถสวัสดีครับพี่
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
เออเนาะ
ครับผม
แมงทับพลู
ครับผมอ่านะฮะเนาะ
ยังเชียร์หลายๆอย่าง
ภารกิจต่างๆ
อืม
จ้ะ
อ่าฮะ
ก็
ครับผม
เราก็
ครับ
มาดูด้วยนะคะตรงนี้
สวัสดีครับพี่
แมงทับพลูค่ะ
นะฮะพี่
อันนี้ช่องกระท่อมชมจันทร์ Channel นะคะ
ครับผมก็ช่องชมจันทร์ชาแนลนะพี่นะครับผมเนาะ
ค่ะ ฝากกันและกันด้วยนะพวกเรา
ครับ ครับผม
<laughs> ก็ตอนนี้
อ่า
ต่างคนก็อยากมาดูบรรยากาศ
แล้วก็มาดูรถไถกันนะ เอฟ ซี ไถพื้นที่อะไรนะครับพี่พอลลี่อันนี้จัดสวนดอกไม้ใช่ไหมพี่
ไม่จะทำเป็นสวนครัว
ฮะสวนครัว
ปลูกผักสวนครัว
อ๋อที่เป็นอันนั้นน่ะเหรอ
เอ่อที่เราคุยกันอ่ะ
อ๋อที่ทำโปรเจกต์นะฮะ
คือดอกไม้มันกินไม่ได้
อ๋อ
ปลูกผักดีกว่า
โอเคนะครับผม
เอาไว้กิน <laughs> ก็ให้เขายกแปลงให้เพราะว่าถ้าเราเอา
อ่าฮะ อ่า
เอาเสียมมาขุดเองน่ะโอ้กว่ามันจะได้เนาะ
อ่า ใช่ครับอืมต้องลอง
อืม อ่าเดี๋ยวพอยกแปลงเสร็จเดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อขี้วัว
อ่าขี้วัว
ขี้วัวมามาเอ่อปรับดินก่อน
โอเค
อืม ถ้าถ้าเราไม่ใช้รถไถนะโอ้ไม่ได้หรอกวันหนึ่งจะได้ไม่แปลงหนึ่ง
นี่ครับพี่มาเลย ไม่ได้ไม่ได้ครับ
<laughs> มันดินมันแข็งมากอ่ะ
ใช่นี่ครับ เอฟ ซี ในอนาคตเราก็จะได้แข่งกันนะครับผมปลูกผักนะฮะเนาะ
อืม ปลูกผักอ่า
อืม
จองไปเลยคนละแปลงคนละแปลงอย่างเงี้ย
ใช่ ปลูกเสร็จก็กินด้วยกันนะใน เอฟซี
ใช่ใช่
นะฮะเนาะ
เวลาอ่าเย็นมาแล้วก็ตุ้มโฮมกันกินข้าวร่วมกันเนี่ยก็เอาผักจากในสวนเราเดี๋ยวเราก็จะมีเอาพริกเอาอ่าอะไรกับใบกะเพราที่มันเรากินประจำอ่ะมาลงด้วยนะ
ใช่ ใช่นะครับผมอืม
ตรงข้างๆอ่ะที่ไถตรงนั้นอ่ะ
ครับผม
ก็จะมีชะอมมีพริกมี
อืม
อ่าขิงข่าตะไคร้อะไรพวกเนี้ย
ครับผม
ปลูกไว้กินกันนี่แหละ
ครับผม นะฮะเนาะมีคนลงสมัครเยอะไหมพี่พรนี่
ยัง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 พี่ยังไม่ได้ทำการรับสมัคร
เอาละฮะอืม
เดี๋ยวพี่จะปรับดินให้ก่อน
โอเคครับผมเนาะ
อืม ปรับดินให้ให้ก่อนให้มันให้มันอ่อนให้มันอ่าเอาเอาอะไรฝุ่นขี้วัวขี้อะไรมาใส่ให้มันดูให้ดีปรับสภาพดินก่อนอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคนะฮะเนาะอีกไม่นานนะครับผม
อืม
นี่ครับผม เอากว้างเอาชุดนี้เลยใช่ไหมพี่
เราเดี๋ยวเราค่อยประชุมร่วมกันว่าจะปลูกแบบไหนปลูกแบบ
อืม
แปลงยาวเลยเหรอหรือยังไงอะไรแบบนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งกันว่ายังไง
ครับผม
หรือว่าจะจัดเป็นทีมหรือยังไงก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยโครงการ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หรือว่าจะจับคู่สองคนแบบนี้หรือยังไงเนาะมันก็บางทีคนเดียวมันดูแลไม่ไหวอะนะ
ครับพูดนะฮะ อ่า ใช่นะฮะเนาะก็บางทีก็ อ่ามีธุระอย่างเนี้ยนะฮะเนาะ
อืมใช่ต้องเอาจับคู่ดีกว่าเนาะ
นะฮะ นี่นะโอเคก็ไถ ไปเรื่อยๆนะฮะเนาะ ก็ดูก่อนว่า
เนี่ยพี่ก็ทำแค่นี้แหละ
อ๋อนะ
อืมแปลงถ้าเป็นแปลงผักเนี่ยโอ้ยปลูกแค่นี้ก็กินไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืม นะฮะใช่ใช่อะมันหลายแปลงนะเนี่ยฮะเนาะ
เออเราก็จะมีอ่าพวกต้นหงต้นหอมแบบแปลงแปลงส่วนรวมอะนะแปลงที่ไม่ไม่แค่ไม่ประกวดอ่ะ
อืม อืม ใช่ ครับผม
อืม
อืม อืมต้นไม้นะฮะเนาะ อืม อืมอารีสอร์ทนะ เอฟ ซี อ่า อ่าครับผม พี่พอลลี่ก็บอกว่าเออจะปลูกเป็นแปลงยาวหรือแปลงสั้นนะ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็อ่าทีมละสองคนหรือทีมเดี่ยวนะฮะน่าจะทีมละสองคนนะเพราะว่าอาจจะมีธุระนะครับผมนะฮะอาจจะมีธุระกันนะครับผมเนาะก็สับกันมาดูแลนะฮะเนาะ นี่ตรงนี้คืออ่าแปลงผักนะครับผมนะฮะ อ่าที่ร่วมโครงการไว้นะฮะเนาะ อืมนะฮะเนาะ อืม อืมครับผม อ่า
ไม่ให้เขาย้ำย้ำให้เพราะดินมันแข็งมาก
อ่าดินมันแข็งนะฮะเนาะ
เอาให้เขาย้ำไถพรวนหลายๆครั้งหลายๆรอบ
อืม อ่า อืมครับผม พอลลี่ก็บอกนะฮะเนาะ อืม อืม นี่นะครับพี่พอลลี่ก็บอกรถไถนะครับผมว่าอ่าต้องประมาณไหนแบบไหนนะฮะ นะฮะเนาะนี่นะครับเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเนาะเป็นแปลงผักอ่าโครงการนะครับผมร่วมกันปลูกผักนะฮะเพื่อที่จะอ่าปลูกร่วมกินร่วมกันนะฮะจะได้มาตุ้มมาโฮมกันนะฮะเนาะในอนาคตของอ่าที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะเนาะ อ่านะครับผม อืมฮะเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เอฟ ซี ก็ดินก็แข็งนิดนึงนะฮะเนาะ อ่านะเราดูดินกัน อ๋อต้อง ดินก็แข็งนิดนึงนะฮะเนาะ อ่านะฮะ นี่พี่ปอนลี่ก็คุยกับอ่าของรถไถนะฮะเนาะ อ่านะครับเนาะ อืมเสร็จเรียบร้อยนะฮะนะจ่าย ค่าแรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเนาะ นะครับผมนะในอนาคตเราก็เห็นจะได้เห็นกันนะครับที่ตรงนี้จะมีผักเต็มไปหมดแล้วฮะเนาะนี่นะฮะไม่ว่าจะ ผักคะน้าผัก บุ้งผักต่างๆผักโหระพาผัก อ่าอะไรต่างๆนะฮะเนาะ เราก็จะพี่ๆยูทูบเบอร์เราก็จะได้ทานร่วมกันนะฮะและทุกคนนะฮะเนาะ นะครับฝากด้วยครับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเนาะช่องแมงทับภู Channel ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับผมช่องแมงทับภู Channel นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม